ที่หาดวอนนภาบางแสน จังหวัดชลบุรี 18-19 มกราคมพบกันครับพี่น้อง เสียงปรบมือนะครับ พร้อมด้วยพระเอกบ้านสามบอ พระเอกน้องบิ๊กอเนกราบ พระเอกพี่ชายน้องเบลน้องบอล ทายาทของพระเอกตุ๊กแกทอง
แบกรักมานานมานานแสนนานเต็มที อ้างว้างเดียวดายอย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา
มาถึงก็อ้อนเลยนะ
กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันพี่ง้อยเหงา เห็นมีแต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเวลา
แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มทนเฝ้าเลี้ยวหาใครสักคน จวบจน มาพบพี่ แรกเจอ ก็คิดว่า ยิ่งนานยิ่งโหยหา เหมือนใจ รู้ว่า คนนี้ชะตาต้องการ
เป็นเธอได้ไหม
เป็นเธอ ได้ไหม
พี่จะเต็มใจ รักผู้ชายอย่างฉัน
เก่าเก็บแค่ไหน ยังไงก็ยังแสนหวาน
มันเอาที่หมักไว้นานยิ่งหวานจับใจ แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง
เอารับรางวัลกันด้วยจ้ะ
ไม่มีกลิ้งกลอก
ขอบคุณคุณแม่จากพิษณุโลกด้วยนะคะ
หลอกใคร
หากเธอยินดี จะพี่หมดดวงใจ
ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน จะไม่รักกันตรงนี้แหละอีตรงที่เดินมาคนเดียวแล้วไม่จูงพี่ไปด้วย
เอาน้องเพชรรับรางวัลจาก
ตอนนี้ตัวใครตัวมันกันนะตัวเอง
คุณป้าต่อยด้วยนะครับพร้อมด้วยเพลงบ้านสามบอนะครับพี่น้อง
ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ชมจากเพชรบุรีนะครับ
พร้อมด้วยดาวตลกน้องเบลและน้องฟางครับ 21 ธันวาวันเกิดน้องเบลนะครับไปอยู่จังหวัดพิษณุโลก
เดี๋ยวผมรอฝั่งนี้ก่อน ป้ารอแป๊บนึงนะป้า
สวัสดีแม่ต่อยครับ
ได้ ขอบคุณครับ
คนดูใกล้อายว่ะ
เป็นเธอ ได้ไหม
เธอ ได้
แม่จากเดียวนะ
ไหม
พี่จะเต็มใจ
แม่เอียดด้วยนะคะ
รับรักจากชายอย่างฉันมีนะครับ
เก่าเก็บแค่ไหน แต่ยังไงก็ยัง
สวัสดีครับ
แสนหวาน
มันเอาที่หมักไว้นาน
ขอบคุณพี่โอด้วยนะคะ
ยิ่งหวาน
แล้วก็จะ
จับใจ แบกรั
ครับ
คุณแม่นะคะ
กมาหนัก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาหนักเพราะเป็นรักจริงของพี่สาวนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณแม่นะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอก
น้ำเพชรด้านนี้ด้วยครับ
หลอกใคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ถ้า เธอยินดี
เดินไปตรงนู้นเนี่ยเผื่อได้อีก
เดี๋ยวดูไป ขอบคุณป้าต่อย
ขอบคุณค่ะ
เงินสะพัดว่ะวันนี้
ข้างล่างไม่ถึงบอกนะครับเดี๋ยวเดินถึงที่เลยครับ เดี๋ยวส่องไฟด้วย
ขอเวลาสักครู่นะคะ
ขอบคุณป้าต่อย
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
แล้วนางไก่เดี๋ยววันนี้ มาจ้องไส้ลิเกกันเลยล่ะ
สาวค่ะ
อายอะเนี่ย
อ๋อ สองคน
ไปครับไปครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ แม่ด้วยนะคะ
เฮ้ย เบล
ฮะ
นึกอายคนดูไงไม่รู้อ่ะ
ไม่
ปกติอยู่ใกล้นี่เอื้อมมือถึง
เดี๋ยวผมเดินไปส่งก็ได้แต่ผมได้ด้วยปะล่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับผม
หนู ด้วยนะคะ
เอาไปครับ
ขอบคุณนะครับ
เอารางวัลนี่เลยครับขอบคุณนะครับขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับ
ทำไมเราไม่ได้นะเสือกตาดีมองเห็นด้วยกู
โอเคครับ
รับไปเลยครับเดี๋ยวมองให้
เบลเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป birthday เบลที่วัดนาวงได้เลยครับพรุ่งนี้ครับพี่น้องแฟนคลับนะ
ครับผม
ขอบคุณป้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับที่จะติดตามไป
เกิดพรุ่งนี้เหรอ
ขอบคุณนะคะ
เกิด21แบบนี้ครับขอบคุณครับ
อ้าวรางวัลทางด้านนี้ครับ
อ๋อ
น้องบิ๊กหมุนตัวนะครับเดินมาแล้วหมุนตัวหน่อยหนูนี
ตก
แหมตาไวจริงนะ
่
ฮะ เราเรียกตกใจนึกว่าให้รางวัลอ๋อ bye bye ไม่เป็นไรครับพี่ผมดีใจ
พี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
แบกรักมานาน มาหนักเพราะเป็นรักจริง
ไอ้ก้อนนี้หน้าเป่าอะ
รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง
ไม่ใช่ของแก
หนูอย่าไปยุ่งนะ100,000นะ
ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร ผมไม่ได้ไม่ใหญ่นะครับ ถ้าเธอยินดี จะพรีหมดดวงใจ
ร้ายดี ไง รักเธอจนตายจากกัน
สนุกกันต่อไป